ไหมอะ แล้ว can you throw my foot down? นี่ค่ะ รอยก็ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้บีกำลังจะไป ฉีดวัคซีนนะคะ ก็วัคซีนของบีก็จะเป็นไฟเซอร์นะคะ ก็ตามอายุนะคะ เขาก็ใช้ตามอายุ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบ6 โมงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่า อันนี้ ยังสว่างอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเมืองที่บีอยู่นะคะใช้อยู่ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะคือใหญ่มากค่ะ จอดตรงนี้พอดีเลยค่ะ อุ้ยไม่เห็น อันนี้คือวัดนะคะ โบสถ์ค่ะ
There it is.
Yes. ตรงนี้นะคะก็คือที่ที่วีจะมาฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปจอดรถ กำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้แฟนก็กำลังไปจ่ายค่า จอดรถอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงที่ ว่าจะไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แต่ว่า มาก่อนเวลานะคะ เหลืออีกเวลาประมาณอีก 15 นาทีนะคะ ถึงจะถึงเวลาที่ต้องไปฉีดนะคะ แต่ว่าแฟนของบีบอกว่าเข้าไปฉีดได้เลยค่ะเดี๋ยว รอแฟนกลับมาก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเดินเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวบีก็จะพาเพื่อนๆไปดู บรรยากาศข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าบีถ่ายได้นะคะ ก็ เดี๋ยวยังไงไปดูกันนะคะ ค่ะตอนนี้บีก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า พนักงานไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะบีก็จะแอบถ่ายได้นิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ บีก็เดินออกมาแล้วนะคะ ก็จะเดินกลับไปที่รถแล้วค่ะ ค่ะบีก็รู้สึกเสียดายมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถถ่ายบรรยากาศข้างในให้เพื่อนๆดูได้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าตอนเขาไปไม่ได้ ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ เพราะว่า staff เอ้ย เขาเรียกอะไรอะคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเขา บอกเลยนะคะ ว่าห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ หรือว่าถ่ายรูปนะคะ ก็ พอทำเสร็จแล้วก็จะได้ไปอย่างนี้มานะคะ เห็นไหม ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเขียนว่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะ แล้วก็จะมี ใบนี้มาให้เราค่ะ คือเร็วมาก คือทุกอย่างคือเร็วมากเลยค่ะเพิ่งเดินเข้าไปหา พนักงานข้างในนะคะ เขาก็จะถามชื่อถามที่อยู่นะคะ แล้วก็จะส่งเราไป ตามจุดต่างๆนะคะ แล้วก็ไปรอแล้วก็จะมีพยาบาล มาฉีดให้เรานะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ แฟนก็ยังงงๆว่าคุยอะไร ใช่ไหมที่รัก
ใช่
อ๋อใช่ ค่ะ แล้วก็จะรอดูอาการนะคะว่า หลังจากนี้ประมาณ ว่าจะมีอาการยังไงนะคะ เพราะว่าตอนหลังฉีดที่ว่าฉีดเสร็จพยาบาลเขาก็จะบอกให้เราไปนั่งก่อนนะคะเขาก็จะมีโต๊ะให้เราไปนั่งบีก็จะมีวิดีโออยู่นิดนึงนะคะเพราะแอบถ่ายได้นะคะ ก็ เพื่อนๆก็จะน่าจะเห็นอยู่ในนั้นนะคะ ก็ ยังไงอะ ค่ะเขาก็บอกให้ว่าให้ไปนั่งก่อนแล้วก็รอดูอาการประมาณ 15 นาทีนะคะ ถึงจะเดินออกไปได้ ของบีก็นั่งแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็เลย ออกมาเร็วค่ะ ก็รวมๆที่ใช้เวลาไปนะคะ ก็ประมาณ ไม่ถึง 5 นาทีค่ะ ที่ว่าเดินเข้าไปนะคะ ก็เขาก็จะส่งแบบเร็วเร็วมากเลยค่ะ คือแบบไม่ต้องรออะไรเลยค่ะแล้วก็ที่อังกฤษนี่ก็ฉีดวัคซีนฉีดฟรีนะคะ ฉีดฟรีแล้วก็เขาก็จะมีส่งอีเมลมาให้เรานะคะส่งข้อความมาทางมือถือนะคะว่า ให้เรา book ไม่ใช่ book สอบ คือ จองวันฉีดนะคะ ฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็จองไปเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เราสะดวกเวลาไหนนะคะเขาก็มีให้เราไปนะคะ แล้วก็พอฉีดเสร็จเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับไปอีก หลัง 12 อาทิตย์นะคะเขาก็จะติดต่อเรากลับไปอีกคือว่าให้เราไปฉีดอีกรอบค่ะ ค่ะเมื่อกี้แฟนบอกว่าให้ ถามว่าโชว์ อันนี้หรือยัง คือบอกว่าโชว์ไปแล้ว <laughs> ก็ เขาอยากมีส่วนร่วมในวิดีโอบ้างนะคะช่วงนี้นะคะ ก็พยายามทำวิดีโอคู่กันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเพราะแฟนก็ไปทำงานนะคะบีก็ไปทำงาน เวลาถ้าไปทำงานก็ไม่สะดวกที่จะทำวิดีโอค่ะ ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เวลาทำงานก็เกรงใจ หัวหน้านะคะ ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็อันนี้ก็เป็น สามีค่ะ สามีของบีเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ หน้าตาก็ จะ ยุ่งเหยิงหน่อยนะคะ เพราะว่าที่อังกฤษร้านตัดผมยังไม่ได้เปิดนะคะ ถ้าพูดติดขัดก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่อยู่อังกฤษ ครึ่ง ครึ่งปีแล้วก็อยู่ไทยครึ่งปีนะคะ ก็จะใช้สองภาษา เพราะถ้าเพื่อนที่ว่ามาอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเราพูดหนึ่งภาษาสองภาษาของพี่ก็จะพูดภาษาอีสานภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่ที่นี่นะคะ มันก็สมองมันก็จะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> อีกแล้ว
Two people not working, you know.
Yeah, everything not done, yeah.
Are you saying in your video that people shouldn't worry about vaccine too much? Like,
เอาอ๋ออันนี้แฟนเพิ่งบอก Yeah, I'm not yet. <laughs> I'm gonna say it now then. ก็แฟนบีเขาให้บอกว่า ให้บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องวัคซีนนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ของแฟนบีนี่สามีบีนี่ก็ ฉีดไปแล้ว2เข็มแล้วนะคะ อาการของแกก็ไม่ ได้เป็นอะไรนะคะคือรู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆแล้วก็เจ็บตรงช่วงแขนที่ว่าตรงไปฉีดมานะคะ ของบีก็ตอนนี้ก็ประมาณ 15 นาทีแล้วที่ทำคลิปนี้นะคะ ออกมาหลังจากฉีดวัคซีนไปนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ แต่รอดูนะคะว่าอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวบีจะอัปเดตอีกทีค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้ ประชากรของเขานะคะ ก็จะฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ประมาณ 90%แล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่อายุ 8 ตั้งแต่คนอายุสูงอายุนะคะ จนตอนนี้ก็มาถึงช่วง อายุ 18 นะคะ 18 ขึ้นไปค่ะ อุ้ย oh yeah, Can we go there?
What the circus?
จะให้ดู เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะไม่เห็นแล้วเพราะว่า What's that one?
Circus.
What's that?
Circus is where, like, you see, like people doing acrobatics.
ค่ะที่ให้ดูไปเมื่อกี้เป็นสวนสนุกนะคะ ก็ แฟนเขาชี้ให้ดูเขาบอกให้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ถ่ายไม่ทันค่ะ เพราะว่าขับรถ ก็เร็วอยู่นะคะ ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินก็ขออภัยนะคะ เพราะว่านั่งอยู่ในรถเนาะก็ จะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปค่ะเพราะว่าไปทำงานแทบทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีคลิปที่ว่าลงไปเมื่อวานนี้นะคะ เป็นคลิปที่ว่าไปทำงานให้กับ Lamborghini นะคะเพื่อนๆก็ ค่ะที่มีทำงานนี่ก็ทำประมาณนั้นนะคะ เราก็จะไปทำงานเรื่อยๆเนาะก็จะไป เปลี่ยนงานเรื่อยๆเขาเรียกอีเวนต์นะคะเพราะว่าทำงานรับงานงานหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าก็3วันประมาณนี้ค่ะที่ว่าบีไปทำงานกับแฟนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็หลังจาก ฉีดไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะให้ดูว่าตรงแขนเป็นยังไงนะคะ มันโฟกัสไหมอะที่รัก can you throw my foot down นี่ค่ะ รอยก็ <laughs> รอยก็เป็นประมาณนี้นะคะ มันจะรู้สึกตอนนี้รู้สึกว่าปวดๆแล้วนะคะผ่านไปประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแดงนะคะเราเห็นไหม <laughs> จากใส่แดง
แดงแดง
แดงแดงค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่า อาการอย่างอื่นยังไม่มีนะคะ แต่ว่าจะมีแค่เจ็บเจ็บตรงช่วงตรงนี้นะคะนี่จะรอไปกินข้าวแล้วค่ะ ค่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ